เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยตัดเพื่ออะไรอ่ะผมบอกก่อนเออ
เวลาไม่มีเวลาไม่มีใครยิ้มให้เราเราไปยืนหน้ากระจกจะได้มีคนยิ้มให้เรา
วาง
มึง มึงให้กูขึ้นเองนะ
พอ
บัสบัส
ฟัน
ฟังเลย
ฟัน ฟัน อะไรนะครับ
เฮีย
อะไรนะครับพี่
ลีลาเนาะ
อ๋อ บาสพี่อัดเหรอพี่พี่อัดพี่อัดเขาไม่ได้ยิน
ใครพี่อัดพี่อัดเหรอ
พี่อัดพี่อะไรแป๊บ
พี่อัด
คนไหนคะ
นึงนะพี่
พี่
อ๋อ
พี่อัดชนะพี่อัดชนะ
พี่อัชรา ไม่ได้ยิน
อ่ะไม่ได้ยินอีกรอบนึงขออีกรอบนึง
พี่ตั้งพี่ตั้งใจฟังนะครับ มึงให้กูขึ้นเองนะ เมื่อกี้ กูยังไม่ได้จริง
ใส่เทปม้วนไม่ได้ครูขึ้น ยักษ์ยักษ์
โอ้เยอะ
ไม่ใช่พี่
เรียกแขกยักษ์
เอาเร็ว ฮะ เพก อะไรนะครับ ไม่ได้ยินเลยเหรอครับคุณแม่
น้องนางน้องนาง
ต่อนางนางเอางี้แล้วกันเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องละหน้าไม่ต้องเลยเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ช้าๆสโลว์เลยแล้วกันนะ ครับ
slow motion เลยชัดๆเลย
ขอรอบเดียวนะครับขอรอบเดียวนะครับ
แล้วหน้าไม่ต้องนะ พวก เมื่อกี้ใครไม่ได้ยินอ่ะ น้องนางน้องนางพี่นางไม่ได้ยินเหรอครับพี่แหกหูฟังดีๆนะ
พี่นาง
เอาช้าๆเลย
ถือ ตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ด
เฮ้ยมึงจะเสือก วิ่งเต้ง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 เออวิ่งเต้ง ฟังฟังวิ่งเต้งวิ่งเต้ง วิ่งเต้งเต้งเต้งฟังฟังฟังก่อนฟังก่อนสามตัวนะวิ่งฟังฟัง วิ่งเต้งเออ ฟังกูป่ะวิ่งเวิ่งเต็งโอ้โห
อะไรนะครับ อะไรนะครับไม่ได้ยินเหรอครับ อ๋อเอ้ยน้องฟ้าฟางไม่ได้ยิน
ฟ้าฟางคนไหนฟ้าฟาง
นั่งกับน้องนางอ่ะ
ขึ้นมาเล่นเองไหมไหม โอ้ย
อุ๊ย
เจ็บปะนะ
เป็นไรวะ
โอ้แดงเลยอ่ะโอ้ปูดเลยอ่ะขาขาปูดเลย
โอ้เลยต้องไปหาหมอแล้วเนี่ยต้องใส่เฝือกแล้ว
เอ็กซเรย์ต้องเอ็กซเรย์มั้งเนี่ย
เขาเขาเฟิร์กป่ะน่ะ
ใส่เฝือกอ่อนนะ
ต้องใส่เฟือกอย่างเงี้ย
ประมาณอาทิตย์นึง
มามาดูหลังกูดิแหกยัง ถ้าตีนมันเปิดหลังกูจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
ไปนุ่งผ้าถุงเลย ขอเดชะฝ่าบาท
หาเมืองจัดการ
คงไม่ต้องถึงมือศักดากล้าหมุนชั้นผาเมืองคนเดียว
ฝากความหวังที่มึงด้วยเพื่อนผาเมือง
มันมันเป็นมุกพี่บาส
เฮ้ย ไอ้ผาเมือง กูฝากไว้ด้วย กูฝากความหวังไว้กับมึง เพื่อน กูฝากความหวังไว้กับมึง ศักดาเพื่อน ไอ้ไอ้เด็กเหี้ยมึงนี่มันเหี้ย
มึงเป็นอะไรกับอรชรมั้ยเนี่ย
มาที่นั่น ผาเมือง ลงดาบมันผาเมือง จัน
ไปไหนพระถุง
สักดา
เตะให้หักให้
เอายอมแพ้
เอา
หมด
เลยเนี่ย
ให้เต็มที่นะเพื่อน